ดูคันนี้รถใครคันนี้รถใคร
จะโกรธมันนี้ป่าวะ กูจะขอบคุณหรือยังไงดีวะเนี่ย
ขึ้นไปด้วยกันอ่ะ
ขอบคุณครับตำรวจ
ไปเลย
เพื่อนกันกูก็ผิด
เพื่อนอะไรอ่ะกูไม่ได้เพื่อนมึงไอ้สัตว์กูไม่ได้เพื่อนมึงครับผม
เย็นครับอย่าเพิ่งบั
ไม่ไม่ครับผมก็ไม่ได้เพื่อนคุณครับ
เออกูไม่เพื่อนมึงครับไอ้สัตว์
แล้วเป็นไรอะครับ
แล้วเป็นเหี้ยแล้วเป็นคุยเลยไอ้สัตว์
แล้วเป็นคุยเลยอะ
แล้วเป็นคุยเลยอะมึงอะฮะ
คุยเลยอะ
ฮะ ASAP ไอ้เหี้ยอยากมันเหรอจบเนี่ยอยากมันเหรอไอ้สัตว์ฮะ ฮะ ASAP อยากมันเหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปหาฮะเดี๋ยวกูไปหา ASAP อะฮะอยากมันเหรอไอ้เด็กเหี้ย ฮะ
ผมผมบังคับ
แอคเหรอไอ้สัตว์
ใส่บินคน
แอคเหรอกูเยี่ยมนะบ้านน่ะไอ้สัตว์
คุณเซิร์คใจเย็นนะครับใจเย็นครับจะตีกันจะตีกันจะตีกันใจเย็นครับ
นะทำดึงเหรอไอ้สัตว์ทรงดึงเหรอไอ้เหี้ย
เซิร์คของผม
แต่งทรงให้หน่อยปะ
สองหมื่นหนึ่งพัน
อ่ะเดี๋ยวกูแต่งทรงให้มึงหน่อยป่ะไอ้สัตว์
น้าอยู่ไหนครับน้า
อยู่หน้าบ้านเนี่ย
บอสโดนเลเวลล่างพี่ชักโดนเลเวลล่างเต็มเลย
กี่
คนกี่คนโอ้ยสิบกว่าคันอะสิบกว่าคันอะ สิบกว่าคันอะ
ไปกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ผมจะถึงแล้ว
ที่ไหน
เลเวลล่างทางลงเลเวลล่างครับเลี้ยวขวาไปท่าเรือเลี้ยวขวาไปท่าเรือ
อยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้บ้านไปเลยล่อไปล่อเลยล่อเลยล่อไปเลยล่อไปเลย
เอาไว้เอาไว้
ลง
ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้กำลังไป
บอกบอสลงก่อนก็ได้กูถึงละ
แล้วลงกันที่อะไรขับรถขับรถล่อดิ
ให้มันขับรถล่ออย่างเงี้ยมันลงมา
ให้มันลงที่อะไร
เอาบอสผมไหว
ไหว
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 ไหวแค่
ไหวเยอะเยอะมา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 
ไปครับกำลังไปครับ
ผมถึงแล้วผมถึงแล้ว
เยอะมาก
ใช่ครับ
ไหวชิวไหวชิวไหวชิว
ผมวิชั่นข่าวนะอย่าบัมนะ
ขอบคุณนะครับ
เลยน้อง
ไอ้เหี้ยเอ้าเป็นไม่เหรอโยเนมเหรอ นะครับสำหรับเดือนแรกนะครับที่เจอกับผมนะครับนี่นะครับเรา ก่อนนะฮะ
เออไม่ตัด
ถึงกันยังถึงกันยังกูถึงแล้วนะ
ผมมาถึงแล้วผมมาถึงแล้วเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอโอ้โหเชี่ยเยอะจริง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 
บอกได้บอกได้บอกได้เราก็เยอะเหมือนกัน
ไม่หน่อยเนี่ยคันนี้ก็ได้คันนี้ก็ได้
กำลังไปสี่คนครับ
เราลงนี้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 คนมันไม่
มาแล้วลงเลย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 
ลงเลยลงเลยเยี่ยมเลย
เฮ้ยคน
ขอโทษครับขอโทษครับ
คน
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
อุ้ย
งงจัง
ป้า
เอาดิ
ไอ้ขวายเอ้ยไม่เห็นคนเหรอวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยขับวัวแหวกฝูงคนมาไอ้สัตว์ ทำไม่เบาเลยเหี้ยนี่ โอ้ยเหี้ยเสียลมเลยสัตว์
เพื่อนเพื่อน เพื่อน แล้วมันกำลังมา
บัมหน่อยครับคันนี้คันนี้แวกเนอร์บัมบัมบัมคันนี้หน่อยพี่อามินคันแวกเนอร์
ที่เอาไม้ตีดิเอาไม้ตี
ได้ได้ได้กู ตีไปเลยครับตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลย
โอ๊ย
เก็บอาวุธให้หมด
เฮ้ยเก็บเก็บวุฒิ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 
กูไม่ตายมึงตายนะเดี๋ยวกูไม่ตายมึงตายนะ
ครับ
ขับรถเหยียบพ้นในแท็กไอ้โง่
เกือบแล้วตำรวจยิงทัน ไปดีกว่า
อ๋อ ฮัลโหลครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอยิงผมหน่อยได้ไหม
ศพเหรอวะ
ชุบเลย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  เซิร์ฟน้องกู
ล็อกรถมาเนี่ย
อย่าไปห้ามแชทเลยขนาดกูเองยังหัวร้อนเลย ดาบ
ขึ้นมา
อันนี้
เหี้ยจริงไอสัตว์
นานานาตำรวจเล็งอยู่นะ
ตำรวจครับ เขายิงนะครับเห็นไหมเห็นไหมฮะตำรวจฮะเห็นไหม
เขาจะปล่อยเขายิงอย่างนี้เหรอครับเนี่ย
เออตำรวจตาบอด
เออดีดีดี
แม่งโง่เหี้ยแม่งโง่ไอสัตว์ดูดิคนแม่งเต็มเลยเหี้ยแม่งขับฝ่าคนมาชนกูตายโง่ปะล่ะ ไอสัตว์จะเอาแต่ฟาร์มอย่างเดียวเลยมั้งไอ้เหี้ยไม่สนโลกสนหีสนแตดเลยเลยไอสัตว์ ว่าจัด จะจะบอกว่าไม่เห็นกูไม่ได้ยังไงมึงต้องเห็นกองนี้อยู่แล้วเนี่ยข้างหน้าเนี่ย มึงต้องเห็นอยู่แล้วคนอ่ะมึงจะขับมาไม่เห็นกูเลยไง
รวมตัวเรเบลล่างกันอีกแล้ว ใช่ปะ
เรเบลล่างบุกได้ตีมันไม่มีหลังคา
มานะ
มันโคตรเยอะแบบเยอะ
ผมไม่ได้เลยผมโดนชนตาย
ไปขึ้นมา
ปล่อยตำรวจเลย
จับเลยครับ
แม่ หงุดหงิดเลยหัวเสียเลย ไม่พูดหาอะไรสักคำด้วยนะ
ประชาชนอะ
ประชาชนนะดิที่ขับมาไม่เบาเลย
มัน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  วอแล้วมันวอแล้วมันวอแล้ว
พูดสักคำนะอย่าจอดอยู่เฉยๆแล้วก็แบบ อย่างเงี้ย แล้ว ก็ไป เหมือนชนหมาไอ้เหี้ย เหมือนเหมือนแม่ขับรถชนหมา
ครับตอนนี้มีใครไล่เคสอยู่ปะ
เรเบลล่าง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 ไม่ใช่ไหน
พี่เรเบลล่าง
เรเบลล่างเข้ามาเลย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 กูอยู่
กลับหลายคน จี ที โอ จี ที โอ
แล้ว
เรเบลล่างมาดิ
เขาเขาอยู่คาสิโนกันด้วยนะพี่คาสิโนประมาณหกเจ็ดคน
ซุนลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วบิ๊กลงแล้ว มีปืนไหมมีใครมีมีใครมีปืนยิงยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยมีใครมีปืนยิงให้หน่อย
ไม่เราผมไม่สิทธิ์จะหัวร้อนอยู่แล้วเว้ยเมื่อกี้ผมหัวร้อนแต่เดี๋ยวมันก็จบลงการหัวร้อนของผมอะ แค่ระบายมันออกมา แต่มันก็น่าเกลียดจริง มันน่าจะขอโทษอะไรหน่อยนิดนึงแต่ช่างแม่ง คือถ้ามันถ้ามันตรงนั้นมีแค่ผมคนเดียวผมไม่โกรธหรอกแต่คือแบบมันมีคนอยู่หน้าเราเต็มเลยไงมันซิกแซกมาจนมาเหยียบเราอะ แจ้งช่างแม่ง ปล่อย แค่หงุดหงิดเฉยๆ มันไม่ขึ้นมาเอาเราวะอะไรวะ บานเลยเฮียทำงานอีกแล้วไอ้สัตว์ อันนี้ก็อาจจะหลอมๆแล้ว อ่าแบบดูหนังหลอมๆแล้วอะ
เอ๋ นี่ไงอยู่อย่าขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นฟอส เหี้ยขึ้นไม่ได้วะฟอสเรียกเพื่อนมาเพิ่มหน่อยดิเผื่อพี่ตาย กูสัมผัสได้ ขึ้นมาหน่อย พี่ได้แล้ว
ผมผมเอาของหมดแล้วพี่
ไม่ต้องนวลนะ
อุ้ยเหี้ย
ได้ไป
ขวา
ห่อว่าห่อไป
ผมห่อผมห่อผมห่ออยู่
ลงมาลงมาแล้วปะปะทุกคนลงมาปะ
แม่งแม่งเสียกมันเป็น
เชียร์ใครตกลงมาเลยอ่ะ
ให้ห่อลงก่อนเลยให้ห่อลงก่อนเลย
กลุ่มพี่พันออกไปแล้วนะพี่พี่พันขับรถ
พี่ฟอสเอาไปป่ะพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่มีรถไม่มีรถ
พี่ขอพี่ขอไปพี่โหลพี่ชายอยู่ปะนี่
เป็ดไปขึ้น
พี่ขอ
เอารถเองรถเองไปกันเลยรถเองไปเลย
พี่ขอพี่ขอมาเอาไปมาเอาไปมาเอาไป
ไปเข้าเรเบลแบบ
เออ
พี่หลอดจะหมดเหรอหรือว่าไง
ใช่หลอดจะหมด
แป๊บนึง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 หลอดเดือเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
น้อยมากอ่ะ เพื่อนมาปะเนี่ยปี ปีตำรวจมา
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมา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 
แจ็คดี้
คืนคืนเขาเลยก็ได้คืนเขาเลยก็ได้พี่
ว้าวว้าวว้า
ยอมแล้วครับยอมแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เดี๋ยวครับตำรวจสุดยอดครับ
แย่งแย่งแย่งศพไปหน่อยแย่งศพไปหน่อยแย่งศพไปหน่อย
โอเค
แย่งศพแล้วก็ชุบเลย
กูจะโกรธ
น่ะคนนั้นคนร่วมมาคัน
กูจะขอบคุณตำรวจหรือกูจะโกรธตำรวจดีวะ ก้ำกึ่งวะตอนเนี้ย ขอบคุณหรือกูจะโกรธมันดีวะที่ช่วยกูเนี่ย
ดูคันนี้รถใครคันนี้รถใคร
จะโกรธมันดีป่าวะ กูจะขอบคุณหรือยังไงดีวะเนี่ย
ขึ้นไปด้วยกันน่ะ
ขอบคุณครับตำรวจ
ไปเลย
เพื่อนกันกูก็ผิด
เพื่อนอะไรอ่ะกูไม่ได้เพื่อนมึงไอ้สัตว์กูไม่ได้เพื่อนมึงครับผม
เย็นครับอย่าเพิ่งบั
ไม่ไม่ครับผมก็ไม่ได้เพื่อนคุณครับ
เออกูไม่ได้เพื่อนมึงครับไอ้สัตว์
แล้วเป็นไรอะครับ
แล้วเป็นเหี้ยแล้วเป็นคุยเลยไอ้สัตว์
แล้วเป็นคุยเลยอะ
แล้วเป็นคุยเลยอะมึงอะฮะ
คุยเลยอะ
ฮะเอแซฟไปเหี้ยอยากมันเหรอจบเนี่ยอยากมันเหรอไอ้สัตว์ฮะ ฮะ ไอ้แซฟอยากมันเหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปหาฮะเดี๋ยวกูไปหาไอ้แซฟอะฮะอยากมันเหรอไอ้เด็กเหี้ย
ฮะผมผมต้องทำ
แอคเหรอไอ้สัตว์
ใส่บินคน
แอคเหรอกูเยี่ยมนะบ้านน่ะไอ้สัตว์
คุณเซิร์ฟใจเย็นนะครับใจเย็นครับจะตีกันจะตีกันจะตีกันใจเย็นครับ
นะทำดึงเหรอไอ้สัตว์ทรงดึงเหรอไอ้เหี้ย
เซิร์ฟของผม
แต่งทรงให้หน่อยปะ
สองหมื่นสองหมื่นหนึ่งพัน
อ่ะเดี๋ยวกูแต่งทรงให้มึงหน่อยป่ะไอ้สัตว์
โดนอุ้มกับห่อศพสองหมื่นหนึ่งพัน
ลงเยอะมากมั้งไอ้สัตว์ลงเยอะมากมั้ง
ใจเย็นครับคุณเซิร์ฟใจเย็นครับพอแล้วครับ
เข้าเมืองเส้นในโพเล็กนะ
อะไร
รถสี่แปดขาวสี่แปดขาว
พี่ดักพี่ดัก
เราเขาตอนนี้อยู่หลังบ้านดีจีแล้ว
โอ้ my god เยอะจัด
ตรงยาวนะตรงยาว
แล้วยิ่งหงุดหงิดกับประชาชนอยู่ด้วยไอ้สัตว์
ดักอยู่
หงุดหงิดกับประชาชนอยู่ด้วย
เรายิงล้อแตกล้อนึง
แกถึงแกถึงแกถึง
โทัว ตกไปตรงโทัว
หลังสวน
มาช่วยอ่ะ ตกหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
กูแค่สวยแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยกลัวเสียกับประชาชนอยู่
มันได้ลงน้ำมั้งตำรวจเขาดำน้ำหา
แต่ถ้ามีกับกูก็ได้นะไม่ติด
อันขาวแถวนี้เลยแถวโคถั่วเลย
เฮ้ย
สุดหลังตึกแดง
โอ้ my god จะตายแล้วเนี่ยช่วยเพื่อนเนี่ย เฮ้ย
กระลาดกลางนะกระลาดกลาง กลางกระลาดกลางกระลาดกลาง
ไปมาเจ๊เจ๊กำลังไป
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปไปไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลหลังไอ้เส้นหลังโรงพยาบาล
ที่เก็บพริกที่เก็บพริกแท็กเจอ
เจ๊ไอ้กูขึ้นเจ๊ไอ้กูขึ้นเจ๊กูขึ้นรายงาน
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปเลยร้านหรู
ร้านหรู
ร้านหรู
นี่ตำรวจพลาดโอ้ my god
เอ้ยไม่บุกกดพูดอีกพูดอีก
สุดแล้วตำรวจพลาดแม่ง
แท็กแท็ก
ไปเจอแล้วแท็ก หน้ากระดาษหน้ากระดาษหน้ากระดาษ เลี้ยวกลับเลี้ยวเลี้ยวไปทางตึกก่อสร้างเดี๋ยวก็ตึกก่อสร้างลงใต้ดิน ลงใต้ดิน เจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักมันเจ็บหนัก
ต้องช่วยน้ำมาก่อนหน่อยพี่เอ้ยอยากได้กระสุน
ที่เก็บพริกที่เก็บพริกมาหน่อยครับ สองคน
สร้างไหนตี
อันนี้อันนี้คืออุ้มหรือหรือตัวหลุด
ลงลงล่างแล้วลงใต้ดินแล้วลงใต้ดินแล้วเจ๊
ตรงไหนที่เก็บพริก
ลงใต้ดินคืออะไรอ่ะพี่ตี
ใต้ดินไงเซิร์ฟ
ไฟอ่ะ
อ่ะรถไฟเหรอโอเค
ไล่อยู่ไล่อยู่
ไหวป่ะพี่อ่ะผมไปเคสอื่นนะ
ไหว
เดี๋ยวแล้วก็
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับจะไปขึ้นหน้ากระลาด
เดี๋ยวรอหน้ากระดาษให้
อยู่ในบ้าน ASAP ด้วยอ่ะ
เฮ้ยใครเปิดตู้ได้บ้างอ่ะตรงเนี้ย
ไม่มีเลยพี่ผมเป็นกุญแจครับ พิงอยู่นะจ่าพิงอยู่
ไหนอาจารย์พี่อยู่ไหนอ่ะ
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.